สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนมาค่ะมื้อนี้ยายน้อยจะพามาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ขนมจีนน้ำยาขาไก่ปลานิลตัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ มาต้มเครื่องมาต้มมามาต้มอ่ามาต้มมามาต้มขาไก่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาต้มขาไก่กันเลยเด้อแซ่บๆกันเลยมื้อนี้หั่นยายน้อยจะเฮ็ดน้ำยากะทิจ้าน้ำยากะทิขาไก่จ้า หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้องค่ะใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ ขาไก่จ้า มื้อนี้หยุดงะอ่าหยุดขายของค่ะพี่น้องค่ะก็เลยจะเฮ็ดกินจ้ะ เฮ็ดไอ้ซื้อเขาซื้อคนอื่นมากินมันก็บ่แซ่บจ้ะมันบ่มันบ่ถูกปากเฮา มันบ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดเอง เฮ็ดเองดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ ว้ายหม้อยายน้อยมันสิเบิดป่าอยู่บ่เออเบิดอยู่ <laughs> ย่านบ่เบิดป่า อ่าพวกเครื่องเคียงเนี่ยยายน้อยจะบ่บ่ต้มลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายน้อยจะบ่ต้มลงไปในหม้อเพราะว่าพวกนี้ยายน้อยจะปั้นเอาจ้ะ อ่าข่านี่ยายน้อยก็จะฝานใส่ฝานเป็นชิ้นใส่ อ่ากระชายนี่ก็จะเออบ่แม่นเอนี่ก็จะใส่ พวกอ่าพริก อ่าหอมแดงกระเทียมยายน้อยจะยายน้อยจะปั้นค่ะปั้นเสร็จแล้วยายน้อยก็จะเคี่ยวใส่กะทิ รับชมตอนต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราค้างหม้อเสร็จแล้วเราก็ยายน้อยก็จะใส่เกลือเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ต้มปลา พอเราต้มปลาสุกเสร็จแล้วเราก็ เอาเอาปลาออกจ้ะแล้วเราก็เคี่ยวเคี่ยวขาไก่เรา เคี่ยวตีนไก่เราชูรสจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เกลือใส่ชูรสใส่รสดี นี่จ้ะ โอเคจ้ะทีนี้เราก็จะต้มให้ปลาเขาเปื่อย น้ำบ่ท่วมปลาเดี๋ยวยายน้อยใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อน พอเวลานั้นเสร็จเดี๋ยวไอ้ เราเคี่ยวขาไก่เคี่ยวตีนไก่เราเดี๋ยวมันก็ไอ้นั่น เดี๋ยวน้ำก็จะแห้งลง เดี๋ยวนั้นเสร็จเราจะเคี่ยว เคี่ยวให้น้ำแห้งลงน้ำก็จะแห้งลงคือเก่ายายน้อยจะบ่เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดคนเฮ็ดกินคนเดียว เฮ็ดกินคนเดียวก็ เฮ็ดกินคนเดียวก็บ่ต้องเฮ็ดหลายค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อขนมจีนมาแล้วก็มาเฮ็ดกิน แซ่บๆไปเลย ซื้อเพิ่นมันก็บ่แซ่บจ้ะมันบ่คือดอกมันบ่คือเฮาเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดจักเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดยายน้อยก็บ่บ่เข้าใจมันมันบ่คือเฮาเฮ็ดจ้ะรสชาติอิหยังมันบ่แม่น เดี๋ยวเราก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เราต้มตีนไก่ให้เปื่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้มปลาต้มตีนไก่ค่ะเดี๋ยวต้มทิ้มไว้ เดี๋ยวรับชมตอนต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาค่ะพี่น้องค่ะทีนี้เรามาเคี่ยวกะทิจ้ะ เราต้มขาไก่ต้มขาไก่ต้มปลาเราเสร็จแล้วเราเคี่ยวกะทิ เคี่ยวกะทิเคี่ยวน้ำหน้าเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ยายน้อยแกะป่าเสร็จแล้วค่ะยายน้อยสิตำค่ะพี่น้องค่ะ ป่าเฮาให้ใส่ตำเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องอย่า พี่น้องอย่าอย่าปั้นเด้อป่า ถ้าเขาปั้นมันจะบ่สวยจ้ะมันจะละเอียดเกินไปเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยจะใช้วิธีปั้นเอ้ยยายน้อยจะใช้วิธีตำเอาจ้ะ สูตรขนมจีนน้ำยายายน้อยบ่ได้ใส่ตะไคร้ค่ะ ยายน้อยใส่ตอนที่ยายน้อยต้มปลาค่ะพี่น้องค่ะ เราใส่ตอนนี้เราต้มปลาแล้วแล้วก็แล้วค่ะ ยายน้อยจะบ่ได้ใส่แบบว่า ปั้นปั้นลงไปเนาะค่ะเนาะปั้นลงไปในหม้ออย่างซี่ยายน้อยจะบ่ได้ปั้นจ้ะ ปลาเราก็จะตำเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตำเอาแบบนี้ เราจะเคี่ยวให้กะทิเรามันแตกมัน กระทะใบนี้น่าจะประมาณอายุประมาณสามสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว ใส่เพิ่นอยู่นี่ ล้างบ่ออกขัดบ่ออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยมันจะมันจะคัดบ่ออกค่ะยายน้อยคัดจังไหนก็บ่ออก เราจะเคี่ยวกะทิเรา ยายน้อยลืมเปิดไฟ เคี่ยวกะทิเพิ่นให้เพิ่นแตกมัน ว้ายบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิล้น มันต้องเปิดไฟเบาๆค่ะ ฉันบ่ได้ได้เดี๋ยวล้นจ้ะ เราเคี่ยวให้เพิ่นแตกมันซะก่อนแล้วเราจึงค่อยเอา พริกที่เราปั้นไว้ลงไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ สูตรน้ำยากะทิยายน้อยจะยายน้อยจะเฮ็ดแบบนี้จ้ะนี่ค่ะ เคี่ยวให้เพิ่นแตกมันค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ได้เปิดไฟค่อยจ้ะ เปิดไฟแห้งแล้วก็สิพุบๆขึ้นมาเลย นึกอยากกินค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมาก็บ่แซ่บ ซื้อมากินจังได๋ก็บ่แซ่บบ่ถูกปากจ้าเขาเจ้าเฮ็ดจังได ยายน้อยก็บ่เข้าใจคือกัน ถ้าเฮาเฮ็ดขายนี่โอ้ยยายน้อยเฮ็ดขายนี่ลูกค้าก็ถามหา ยายน้อยก็บ่ได้เฮ็ด ยายน้อยเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างนะยายน้อยก็เมื่อยเมื่อยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ถ้าเฮ็ดขนมจีนจะบ่ได้กับข้าวอย่างอื่น ถ้าเฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ได้ขนมจีน ถ้าสมมุติมื้อใดเฮ็ดขนมจีนก็ต้องเฮ็ดขนมจีนอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายน้อยเฮ็ดนี่โอ้ยลูกค้าเฮ็ดแบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มันบ่คือมันบ่คือในกรุงเทพเพิ่นเฮ็ดจักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันรสชาติมันคนละอย่าง อยากกินเฮาเฮ็ดกินเองแซ่บๆเลย เคี่ยวกะทิให้เพิ่นแตกมัน ได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้เคี่ยวนานเกินไปลองหิวข้าว <laughs> ทีนี้อันบักพริกเขาปั้นไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ จะมีหอมแดงมีกระเทียมพริกสดแล้วก็พริกหยวกแห้งจ้ะเขาปั้นไว้ เทลงไปเลยค่ะ เทลงเทลงไปเสร็จแล้วเขาก็จะเคี่ยว เขาก็จะเคี่ยวไปอีก ทีนี้น้ำหน้ามันจะสวยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้หั่น น้ำหน้าขนมจีนเขามันจะแดงมันจะสวยพริกหยวกแห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะพริกหยวกแห้ง เอามาเซตมาอันมาแล่แล่กลางแล้วก็เอาเอาเม็ดเอาเม็ดเพิ่นออกจ้ะแล้วเขาก็แช่น้ำ แช่น้ำแล้วแล้วเขาก็ปั้น ยายน้อยปั้นบ่ค่อยละเอียดปานใด <coughs> ปั้นเสร็จแล้วเขาก็เอามาใส่ เออยายน้อยเร่งไฟก่อน มือแม่ค้าก็บ่งามพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่กับข้าว ตื่นมาค่ำมาหันมือเท้าบ่ได้แห้งเลยตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง กลางคืนก็นอนหกทุ่ม มื้อนี้บ่มีอันบ่มีเลือดค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีเลือดค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเขาเคี่ยวไปนานๆน้ำหน้าเพิ่นจะขึ้นสวยแบบนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ น้ำหน้าเพิ่นจะขึ้นสวยแบบนี้เลย เวลาเขาไปเฮ็ดขายนะมัน เวลามันลอยขึ้นมาในหน้ามันนะมันจะสวยหม้อเขา เคี่ยวไปนานๆ กะทิเราก็จะแตกมันแล้วทีนี้ไอ้พริกที่เราปั้นลงไปมันก็สิออก ออกมาทีนี้น้ำหน้ามันจะสวยค่ะพี่น้องค่ะ ได้ที่แล้วจ้ะเดี๋ยวยายน้อยก็จะไปเทลงใส่น้ำต้มปลาน้ำต้มตีนไก่ที่เราต้มไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เทลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เทลงไปในหม้อแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะเคี่ยวน้ำหม้อเขาอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยายน้อยเร่งไฟก่อน เสียอย่างเดียวบ่มีเลือดค่ะพี่น้องค่ะ สูตรของยายน้อยยายน้อยจะใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยากะทิยายน้อยยายน้อยใส่น้ำปลาร้านำได้ นี่ค่ะใส่บัหลายค่ะพี่น้องค่ะใส่นิดนึง นี่ค่ะใส่แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ ใส่ไอ้เครื่องที่ยายน้อยเตรียมไว้ค่ะ ข่ากระซายค่ะพี่น้องค่ะ ข่ากระซายวันนี้กระซายยายน้อยบ่ได้ปั้นจ้ะ ยายน้อยบ่ได้ปั้นยายน้อยบุบบุบใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ข่ากระซายแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไป เสร็จแล้วทีนี้ยายน้อยก็จะใส่ปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลาที่ยายน้อยตำเอาไว้จ้ะ ปลาที่เขาตำเอาไว้ใส่ลงไป ข้นๆแซ่บๆ รอหม้อเดือดอย่างเดียวทีนี้ น้ำยาขนมจีนยายน้อยแบบนี้เด้อสูตรของยายน้อย นี่จ้ะ สมัยโบราณแต่พ่อแต่แม่เขาเพิ่นสิต้มเครื่องลงไปเบิดเลยเนาะต้มบักพริกต้มอีหยังลงไป ยายน้อยพริกพริกแห้งยายน้อยบ่ได้ใส่ ยายน้อยใส่พริกเอ่อ พริกพริกแดงแล้วก็พริกแห้งอ่ะยายน้อยใส่พริกหยวกค่ะพี่น้องค่ะ ยายน้อยใส่พริกหยวก ยายน้อยล้างกระทะจักหน่อยก่อน กระทะที่ยายน้อยคั่วเคี่ยวหัวกะทิไว้ เสียดายมันจะมันจับลายอยู่ ล้างกะทิเสร็จแล้วราดลงไปเลยนี่ น้ำหน้าเพิ่นติดกระทะอยู่พี่เบิดเด้พี่น้องเลย มาเด้อจะแซ่บๆน้ำยายน้อย บ่ทันได้กินข้าวเลยนะคะพี่น้องค่ะเที่ยงกว่าล่ะ ยายน้อยเฮ็ดของขายยายน้อยก็กินแบบนี้แหละทุกมื้อยายน้อยบ่ค่อยได้กินข้าวกินปลาดอก นี่ค่ะเทลงไปเลยจ้ะ <coughs> แซ่บๆกันเลยพอนั้นเสร็จแล้วเราก็ซีมจางซีมเค็ม เดี๋ยวยายน้อยจะตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะบ่ใส่หลายค่ะบ่บ่มักหวาน บ่ให้หวานหลายนี่แค่นี้ก็แซ่บแล้ว อืมโอ้แซ่บขนาดเลยพี่น้องเลยเป๊ะเลย อืม ก็ค่อนข้างเผ็ด มันมันกะทิ ใส่กะทิหลายจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง น้ำปลานิดหนึ่งยักจาง เกลืออีกนิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นิดเดียว เรียบร้อยแล้วทีนี้เบ้ยมาเบิ่งเด้อหน้าตาเป็นยังไงบาดนี้ เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเดือด น้ำเพิ่นจะสวยเลยแหละ น้ำยาขาไก่ยายน้อยแซ่บๆเลย เสร็จแล้วค่ะพี่น้องขาทีนี้ เสร็จแล้วจ้า กินกันได้เลยบาดนี้ค่ะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยเป็นตาแซ่บบ่ ข้นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สูตรขนมจีนยายน้อยแบบนี้เด้อจะเห็นบ่น้ำมันจะสวยสวยๆค่ะ ทีนี้ยายน้อยจะปิดแก๊สแล้วเด้อค่ะ พอยายน้อยปิดแก๊สปุ๊บเพิ่นก็จะ เนี่ยน้ำหน้าเพิ่นก็จะลอยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ พอเขาปิดแก๊สปุ๊บน้ำหน้าจะลอยขึ้นมาอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะจะสวยเลยจ้ะ แซ่บๆกันเลยค่ะไปเดี๋ยวน้อยไปเดี๋ยวน้อยไปจัดผักจัดขนมจีนก่อนเด้อทีนี้ กินน้ำกันแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เวลาเขาปิดแก๊สน้ำหน้าเพิ่นขึ้นมันจะงามแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะเห็นปะ นี่เวลาเขาเฮ็ดขายมันจะสวยนี่ น้ำหน้าเพิ่นจะงามๆแบบนี้เลยจ้ะ เวลาเขาไปตักตั้งไว้นี่เอ้ยลูกค้าเห็น ยายน้อยเฮ็ดขายยายน้อยก็เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ข้นๆแบบนี้เลย ยายน้อยเฮ็ดขายที่นี่ห่วยนมจีนที่ละ แปดโล สิบโลค่ะ ไปไปตักใส่จานกันเลยค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆกันโลดบาทเลย เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆกันเลยจ้ะ ขนมจีนน้ำยาขาไก่ แซ่บๆน้ำยาน้อยเลย ราดน้ำหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำยายน้อยเด้อ เบิดสุคู่สุคน ราดน้ำหลายๆฉ่ำๆแบบนี้เลย หัวปีสดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หัวปีสดๆตัดมาแต่ต้นใหม่ๆแซ่บๆเลย ไปจ้าแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปเบิดสุคู่สุคน ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเข้ามาชมคลิปให้ยายน้อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อย ขอขอบบุญขอบคุณเลยจ้าสวัสดีจ้าไปแซ่บๆนำกันเลยจ้า